สวัสดีครับทุกคนผมเฟรมวงไฟนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสอนเล่น EP10 โดยคลิปนี้ผมจะสอนเล่น volkath อย่างละเอียดนะเพราะว่ามีคนขอมา โดยที่ผมจะแบ่ง volkath เป็น 2 สายแล้วก็เล่นทั้งหมด 10 ตา สายละ 5 ตา ซึ่งผลลัพธ์มันก็อยู่ที่หน้าจอนี้แหละครับ ต่อจากนี้จะเป็นรายละเอียดพื้นฐานของตัวละครและอะไรบาๆมากมายนะครับ ถ้าเบื่อก็ข้ามไปที่ gameplay ได้เลยครับผม โดยส่วนตัวแล้วหลังจากปรับ ulti มาผมก็คิดว่า volkath เก่งขึ้นนะ ในส่วนของ roam สายไหนดี จากที่เล่นมา 10 ตาเนี่ย ผมแนะนำให้เล่นสายกึ่ง damage ดีกว่านะครับ เพราะว่าสายกึ่ง damage มันแรงมาก และจากที่เล่นมาคือมันแบกได้เลยครับ แต่ที่เห็นแพ้เยอะกว่าไม่ใช่ว่าสายกึ่ง damage ไม่ดีนะครับ <laughs> คือมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างในเกมอะส่วนสายถึกจากที่เล่นมาผมชอบพอสมควรครับ เน้นป่วนแผนหลังแล้วก็ถึกมาก เล่นเหมือนกับล็อกซี่เป๊ะๆเลยครับ แค่ไม่ได้ล่ามหาเพื่อนเฉยๆเอาล่ะครับ มาพูดเรื่องแรกกันก่อนเลย ว่าควรเลือก volkath มาตอนไหนและเล่นสายไหนดี โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า volkath เป็นตัวที่เล่นแล้วจะเก่งตามฝีมือของคนเล่นครับ คือตัวมันมี damage พอสมควรเลยป่วนแผนหลังได้ด้วย ถ้าถามว่าแนะนำให้เล่นกับ comp ไหนใช่ไหมครับ แนะนำให้เล่นกับ comp ที่ต้นเกมมี damage หนักๆครับ ก็คือ comp ต้นเกมแหละ หรือว่าถ้าอีกฝั่งมี carry 2ตัวนี้ก็หยิบมาได้เลยครับ ในส่วนของรูนนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าการจัดรูนที่ดีควรจัดแบบรอบด้านนะครับ เหมือนที่ผมบอกใน EP ที่แล้ว ก็สีแดงนะครับผมเอาจริงๆอ่ะรูนอ่ะผมใช้อันเดียวกับของบันเดอร์เลยเว้ย สีแดงอ่ะผมใช้เป็น Golden Body 6 เม็ด Bloodlust 2 เม็ดเหล็ก 2 เม็ดส่วนสีม่วงผมใช้เป็น Assassinate 5 เม็ด Protect 5 เม็ด
แล้วก็สีเขียวผมใช้เป็น Dragon Claw ครับ
เรื่องต่อไปคือไอเทมครับสำหรับไอเทม sup ก็ถ้าดู EP 1-9 มา ก็จะเห็นนะครับว่ากดใช้ไอเทมล้างก็เปลี่ยนไอเทมเป็น Genesis เพื่อดึงประสิทธิภาพสูงสุดของไอเทมครับ ซึ่งวอคาดเนี่ยเวลาขี่ม้ากดไอเทมอื่นไม่ได้เลยนะครับยกเว้นล้าง แล้วก็สายถึกนะครับผมจะออกไกอาชิ้นแรกเพื่อทำให้ถึกที่สุด แล้วก็ชิ้นอื่นๆตามนี้แหละครับ เวลา late game ก็แค่เปลี่ยนไอเทม sup เป็นอย่างอื่น แล้วก็สาย damage ก็ออกเป็น Spear of Longinus นะครับเป็นชิ้นแรก ชิ้นอื่นก็ตามนี้ ในแง่ของการเปลี่ยนไอเทมตามสถานการณ์ ถ้าเป็นสายถึกเนี่ยไม่ต้องปรับเลยเลยครับ แต่ถ้าเล่นเป็นสายกึ่ง damage เปลี่ยนเป็นแค่ไอเทมชิ้นเดียวนะครับ โดยที่ถ้ามีเวทเยอะนะครับก็ออกทอยแทนโอดินวิวครับ เรื่องถัดมาก็คงเป็นพลังแฝงครับ ในส่วนของพลังแฝงไม่มีอะไรมากสั้นๆเลยครับ จะขออธิบายสั้นๆเลยนะสำหรับสายถึกผมจะเล่นเป็นสายเกราะนะครับ ก็เหมือนก่อนๆหน้าที่ผมบอกอะ่ะ คือมันถึกที่สุดแล้วครับในพลังแฝงทั้งหมด ส่วนถ้าเป็นสาย damage นะครับผมจะเล่นเป็นดาบปักครับ เพราะมันเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เจาะเกราะและฟื้นฟูเลือดด้วยครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องส่วนของที่การใช้สกิลของวอคาดซึ่งมันก็มีน้อยพอสมควรนะครับเราก็อธิบายหลังบอกพื้นฐานหมดแล้วกันครับ ซึ่งอย่างแรกที่ต้องบอกเลยคือสกิลของวอคาดอะเป็น AD ทั้งหมดครับ ยิ่งพลังโจมตีมากเท่าไหร่ยิ่งสกิลแรง คือมันมีเพียง ulti อย่างเดียวที่เวลาตีแล้วฟื้นฟูเลือดตาม max HP ครับ แล้วก็ในส่วนของสกิลติดตัวนะครับ ทุกการใช้ทักษะและการโจมตีปกติจะสร้างสัญลักษณ์นะครับ ถ้าครบ 4 ครั้งก็จะระเบิดออกและสร้างโล่ให้เรา สกิลที่ 1 ของโวคาดนะครับเป็นการตวัดรอบตัวแล้วก็ slow ให้ฝั่งมีสัญลักษณ์ท่า2เนี่ยโวคาดจะ stun ด้วยครับ สกิล2นะครับของโวคาดคือการปามือไป slow ศัตรูสร้างสัญลักษณ์บนหัว แล้วกดอีกครั้งจะพุ่งไปหาครับ อันนี้มีอีกอย่างนึงครับคือถ้าตายตอนปาสกิลหรือเราพุ่งไปแล้วเขาตายครับสกิลจะรีครับ สกิลที่ 3 คือขี่ม้าโจมตีเป็นหมู่ แล้วก็ฟื้นฟูเลือด 6% พอลงมาก็อมตะ 3.5 วินาทีครับ ส่วนเทคนิคการใช้สกิลก็มีเพียงแค่นิดเดียวครับ คือใช้ 2-1 เพื่อต่อศัตรูเรื่อยๆครับ แล้วก็เวลาขี่ม้านะครับ พยายามอยู่บนม้าให้นานที่สุดนะครับ เป็นไปได้อย่าลงก่อนเวลานะ แล้วก็เรื่องการอัพสกิลผมไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยอัพยังไงนะ ผมอัพ2นำ1เพราะ damage มันเยอะกว่ามาก ส่วนรายละเอียดที่เหลือนะครับไว้ค่อยพูดในเกมแล้วกันนะครับ ก็ในเกมแรกนะครับ เราจะเล่นเป็นวอลคาร์ดสายแทงนะครับ ซึ่งทุกๆเกมนะครับที่ผมเล่นวอลคาร์ดผมรู้สึกว่าถ้าหากทีมตัวเราต้นเกมอ่ะ มันไม่ใช่ตัวแบบฆ่าเขาได้ใช่ปะครับ สิ่งที่เราควรทำคือการช่วยป่าฟาร์มครับ งั้นเดี๋ยวผมก็จะเร่งเวลาคลิปนะครับ ถ้าใครอยากจะดูนะว่าช่วยป่าฟาร์มไหมก็กด slow คลิปเอาใน YouTube นะ ก่อนนะครับหลังจากที่เราช่วยป่าฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยคือเราเดินเกมได้เลยสบายๆเลย แต่ว่าถ้าเมื่อกี้ถ้าเราปา2โดนคือตายแน่นอนตัวหนึ่งนะเพราะว่าทูเลนนะ damage แรงอยู่แล้ว เอ้ยจะว่าไปผมอยากพูดเรื่องนี้นานละคือผมอะไม่อยากตัดคลิปออกอะแต่ว่ามันไม่มีอะไรพูดเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าเร่งเวลาคลิปดีกว่าเพราะบางจังหวะมันไม่ได้พูดอะไรอยู่แล้วไง แบบจังหวะฟาร์มจังหวะอะไรอะอย่างเงี้ย อันนี้นะผมพยายามเดินมาโซนมังกรแต่ว่าเพื่อนเขาเล่นบนจริงๆอ่ะผมควรไปเล่นกับเขา ก็จริงๆมันไม่ควรทำแบบนี้นะครับแต่ว่า สาเหตุหนึ่งที่ผมทำเพราะว่าผมอยากจะได้ creep wave แล้วก็มาเลี้ยงฟอร์เรนคือแบบ อย่างน้อยเอา kill อะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมดักฆ่าอย่างเงี้ย ตาย คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทีมเราเขาไม่เอามังกรนะครับ คือทั้งๆที่แบบตัวเราแบบ คือเนี่ยถ้าคุณดูตัวละครนะครับตัวเราจะเป็นตัวต้นเกมของเขามากแล้ว เขาเป็นสลิมป่าด้วยซึ่งมันเรียกว่าง่ายดายมากเลยครับเอาทูเลนแบบไปเวทป่าอะไรเงี้ยก็ได้ คือฝั่งตรงข้ามสู้เราต้นเกมไม่ไหวแน่นอนครับยกเว้นเวเลสอะ แต่ก็ยากอยู่ดีอะ อันนี้ดีนะครับที่แบบ อยู่ๆได้มังกรแถมเวเลสก็โดดลงมาด้วย ผมหวังจะล้านมังกรนะครับแต่ยาก เนี่ยได้คิวฟรีๆตัวหนึ่ง อันนี้สาเหตุหนึ่งที่ผมมาเล่นเลนฟอร์เรนเพราะว่าผมคิดว่าฟอร์เรนน่าจะฆ่าง่ายฆ่าเวเลสอะง่ายกว่าไปอยู่กับเอลซูอะ
เพราะว่าไวโอเลตอ่ะเขาไม่น่าจะกล้าออกมานอกป้อมเท่าไหร่ครับ แต่เวเลสอ่ะยังไงก็ต้องเข้ามาเคลียร์ creep อ่ะ แล้วเขาเล่นไม่ค่อยระวังเท่าไหร่ ผมก็เลยมา jump lane ฟอร์เรนบ่อย อันนี้นะพอข้างบนอ่ะโดนโถมหนักๆผมจะไปช่วยข้างบนนะครับ รอ ulti มาค่อยไปเดินกับป่าแล้วก็ mage อีกรอบหนึ่งครับ หลักการเล่น Volkath มันไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ถ้ามี ulti ก็หาไฟครับ ถ้าไม่มี ulti ก็แค่ 2-1 ต่อไปเรื่อย แบบจังหวะนี้นะครับเขาเข้ามาลึกมากแล้ว ก็รอ 2-1 เข้าไปปุ๊บ เห็นไหมครับรอ skill เขาได้ละ อันนี้ผมรอจะเข้าแอนเดอีกรอบนึงนะครับตอดเขา slow 2ครับ รอถ้าเพื่อนมากด 2 เข้าไป แต่เขา flicker หนีพอดี ก็ 2-1 2-1 ต่อ ตอนนี้มี ulti นะครับ ผมเข้าไปโถมข้างในป้อมได้เลย ถ้าเมื่อกี้2โดนอ่ะ ผมจะเข้าไปในป้อมเลยนะ สำหรับเกมนี้นะครับ late game เราสู้ยากมากเลยครับ เพราะงั้นต้องรีบจบต้นเกมนะ ถ้าสมมติยื้อไปถึง late game อะมีโอกาสแพ้สูงครับ เพราะเขามีแอนเน็ตคอยเลี้ยงแล้วก็มี carry 2ตัวด้วย ตอนนี้นะครับเรามี ulti แล้วครับ ถ้า2โดนเนี่ยคือแบบเข้าแน่นอน 100% ครับปุ๊บ เห็นไหม แอนเน็ตคือเขาต้องกด ulti เลยครับ ต้นเกมเขาทำอะไรเราไม่ค่อยได้แล้วครับ อุ้ยแต่ชิบหายแล้วทุเรนตาย ดีครับ ได้2ตัวได้2ตัวแน่นอน แล้วก็หลังลงมานะครับ skill 2 skill 1เอ้ย skill 2 skill เดียวอะคือต้องเล็งดีๆนะครับ เมื่อกี้เพราะว่าเล็ง skill 2โดนนะครับ ถึงได้ kill ถ้าเมื่อกี้อะผมใส่ skill 2ไม่โดนใช่ไหม จะเป็นผมนะที่ตายเอง ก็อันนี้นะครับ warp กลับบ้านแล้วไม่น่ามีอะไรแล้ว รอ ulti มาอีกทีนึงก็หาไฟอีกรอบครับ ตอนนี้นะครับเรามี ulti พอดีแล้วซาต้าเข้า mage เรานะครับ คือกดมาควบไปเลยครับ ได้ kill ยังคือแบบมั่นใจแน่นอนว่าได้ kill ตัวหนึ่งอะกดมาแบบ จริงๆผมจะบอกให้ฟังว่าผมเล่นม้าไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะพูดไงดี ตัวมันเล่นค่อนข้างแบบ มันต้องใช้ skill 2ให้โดนนะครับ นอกจากเข้ามาแล้ว skill 2นี่สำคัญมากเลยครับ ผมเป็นคนกด skill 2ม้าไม่ค่อยแม่นเพราะไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้บ่อยเท่าไหร่ครับ แต่พอได้เล่นแบบไอ้10ตาเนี่ย ไม่น่ารอด <laughs> พอได้เล่น10ตาก็รู้สึกแบบถ้า2แม่นขึ้นมากเลยครับ ตอนนี้นะครับเกมเราก็ ไม่ค่อยนำเท่าไหร่นะครับ เงินห่างกันพันกว่า แล้วก็ป้อมได้แค่ป้อมเดียวเองครับ วิธีที่จะนำไปมากกว่านี้คือการเก็บ Objective แล้วก็โซนเอาป้อมนะครับ แบบอย่างเงี้ยคือได้ป้อมกลางฟรีๆแน่นอน 100% แล้วซาต้าไม่กล้ากดบินเพราะว่าเขากลัวเรามี ulti แล้วรอไล่ทีหลังอ่ะ อันนี้ก็คือได้ป้อมฟรีไปสบายๆแล้วครับ หลังจากนี้นะผมจะพยายามมาหาอีกฝ่ายนะครับ แล้วก็รอทูเรนฟาร์มเสร็จแล้วก็เอา Objective นะฮะ ก็ไม่มีอะไรละ ต้องรีบพยายามจบก่อน 12-13 นาทีครับ ไม่งั้นอีกฝั่งมีของก็คือจะเป็นฝ่ายเราเองที่พ่ายแพ้นะ อันนี้ก็เรามี ulti นะครับ รอกดหลังจากที่เขาปักอันนี้ปุ๊บ แต่ว่าผมกดลงมาไวเกินไปนะครับ กดผิด บอกตามตรงว่ากดผิด เนี่ยแบบจังหวะแบบเนี้ยคุณเห็นปะ คือผมเองก็ไม่รู้กันว่าผมทำได้ไงนะครับ กด2รัวๆ คือวิธีการกด2ของโวคาดอะสำคัญมากเลยจากที่ผมเล่นมาทั้ง10 ตานะ คือถ้ากดไม่โดนคือแบบไม่ได้คิวด้วยนะ หลังจากลงมาถ้า2โคตรสำคัญเลย บอกไปก่อน ไปฝึกด้วยนะ ถ้าใครจะไปเล่นโวคาดอะ ตอนนี้ก็เงินห่าง 3,000 แล้วเราได้ป้อมนะครับ แถมอีกฝั่งเลือดน้อยมาก โอ้โห สบายเลยเพื่อนเราทำมาเยอะละ จะพูดอย่างหนึ่งคือเป็นเรื่องปกตินะครับที่เกมมันจะนำขนาดนี้ ส่วนหนึ่งเพราะตัวละครครับ เพราะการเลือกตัวละครของเรามาด้วย โอ้โหเพิ่งมาแบบก็ต้องกลับบ้านแล้ว โดนต่อแป๊บเดียวนะ จังหวะนี้นะครับ ถ้าสมมติเราตายสักแบบ 3-4 ตัวให้ฝ่ายตรงข้ามก็มีโอกาสแพ้ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เริ่มเข้าสเกลเกือบ late แล้วครับ ก็หลังจากที่เดินออกมาจากบ้านนะครับ คือตอนแรกจะเอาของแต่แบบเห็นใน map อะเห็นสลิมอะ อยู่ตัวหนึ่งไม่รู้ว่ามีตัวดักไหมครับ แต่แบบเข้ามาไล่ก่อนเลยเพราะ ตัวเราตอนนี้ ถึงจะอันนี้ผมเล่นสายแทงนะ ถึงจะเล่นสายแทงแต่ damage เราก็แรงอยู่นะครับ คุณดูดิ สกิลติดตัวมันแรง ถ้ามี stack เนี่ยก็ได้ kill ฟรีๆไปตัวหนึ่ง สลิมเขาคงพยายามสร้าง space แล้วครับ เคลียร์ creep สูงเพื่อแบบ ยื้อเกมไว้ แต่ว่าถ้าทีมเราได้ของเนี่ยก็คือขึ้นป้อมในสบายๆนะครับ นี่ผมรอทุเรนนะครับ เอาของ ก็ตีคองไปเรื่อยๆครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เอาคองไปปล่อยในหน้าบ้านเขาแล้วก็ จบบ้านบางครั้งจบได้นะ ถ้าสมมติทีมเราเข้ามาพร้อมกัน หลังจากได้คองก็พยายามโซนพื้นที่ครับ ปิดพื้นที่ไว้ อ้าววิเลสเข้ามาห้าว ตายได้นั้นนะ เสียดายไม่มี ulti ทีนี้เราก็แค่รอไปปล่อยคองในป้อมครับ คือตอนนี้คองอยู่กับเรานะครับ แล้วก็ ulti เราก็มีแล้ว เนี่ยคุณเห็นปะข้างล่าง2ตัว เราสามารถเข้าไปโซน ไฟก่อนให้เพื่อนได้แล้วครับ เนี่ยโซนเอา skill เนี่ยปล่อยคองในป้อมแล้วก็ เนี่ยเข้าไปล่อ skill ใส่ให้เขาเนี่ย เห็นปะได้ kill ไปฟรีๆตัวนึงปึ๊บแล้วก็เอาอีกตัวนึง เป็นไงครับ คือม้ามันป่วนแผงหลังได้ดีมากกับ carry 2ตัวนะ ซึ่งก็ยังจบไม่ได้ครับ เพราะว่าเมื่อกี้ทีมไปตายอีก2ตัวก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้นะครับเราก็ มันถึงช่วง skill late แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าถึงสเกลแบบนี้ใช่ปะเวลาเราขี่ม้า มันจะมีโอกาสนะที่เราจะถูกพวก carry 2ตัว burst ตายเว้ย มันมีโอกาสสูงเลยแบบเขาขี่ม้าไปใช่ปะยังไม่ได้ลงม้าตายเงี้ย อันนี้ต้องระวังนะครับ พอถึงแบบ ช่วง late ๆเนี่ย ถึงเราจะมีเลือดเยอะก็จริงแต่อีกฝั่งเขา carry 2อะ วิธีแก้แบบนี้คือล่อให้เขาออกมาข้างนอกครับ ตัวเขาไม่เก่งไฟด้านนอกเท่าไหร่ เพราะว่าถ้า carry 2ออกมาใช่ปะโซนพื้นที่อ่ะมันจะไม่ดีเว้ย เพราะงั้นเราเลยล่อเขามาคุณเห็นไหมไวโอเลตจะมาอยู่ตรงพุ่มเนี้ย อันนี้ผมเข้าไปเลย เข้าไปแบบโซนพื้นที่ให้เพื่อนแล้วก็ไล่ไวโอเลตออกไปครับ อันนี้ซาต้าบินตก คือวิ่งใส่เลยครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเพราะว่า เขาหนีไปไหนไม่ได้อยู่แล้วฮะ ก็คงจะน่าจะจบได้แล้วมั้งครับ ไม่น่ามีอะไรละ แต่ว่า creep เหลือตัวเดียวนี่หว่า อุ้ย อันนี้จบได้ครับ creep ตัวเดียวก็จบได้ แค่โซนไม่ให้สลิมเคลียร์ creep ก็พอแล้ว อุ้ยมือไม่โดน โอ้ยังปาหอกมาโดนอยู่ ดีนะครับที่มี creep อีก wave หนึ่งเข้ามาตรงกลาง ก็ วิธีเล่นแทงก็ มันเล่นแตกต่างจากสาย damage อยู่ตรงที่ต้องไปป่วนแผงหลังบ่อยๆครับ โซนให้เพื่อน แต่ไม่ได้เล่นแบบกันนะ ก็จบไปง่ายๆครับ อันนี้ ม้าที่เกมนี้เล่นได้ส่วนใหญ่เพราะว่าเล่นกับ comp ทีมต้นเกมครับ คุณดูทีมผมดิ ต้นเกมแบบ 4 ตัว รวมผมก็ 5 ตัว ก็ MVP ไปครับ 11 38 สกอร์ 14.3 รับ damage 31% นะ ก็จบไปสำหรับ Volkath สายแทงนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น Volkath สาย damage เอ้ยกึ่ง damage นะฮะ ก็นะครับเกมนี้ผมจะเล่น Volkath สายกึ่ง damage นะครับ แล้วก็ผมจะช่วยป่าฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ทุกเลนเนี่ยมัน ไม่ค่อยรับประกัน kill เท่าไหร่กับเวลแรกนะครับ ถ้าสมมุติเป็นโรลิออน mage ผมจะเดินกับโรลิออนเลย แต่ว่ามันไม่มีไง ก็เลยต้องช่วยทุเรนฟาร์ม ทีนี้ผมขอบ่นเรื่องนึงหน่อยคือ ไอ้ที่กดมา10ตาเนี่ย มีหลายตาไอ้เล่น Volkath เนี่ยมีปัญหาสุดละ ตั้งแต่เล่นมา คือแบบ เล่นกี่ตาแบบเจอคนปากแซบตลอดแล้วแบบบางคนเขาไม่เข้าใจด้วยนะว่า วอคาดมันเป็น roam ยังไง คือวอคาดมันเป็น roam แบบป่วนแผงหลัง อายเทียบก็เหมือนกับ ปลาหมึกอะครับ บางคนก็บอกหยิบมาทำไม กัน carry ไม่ได้ คือเราไม่ได้จะหยิบมากัน carry อยู่แล้ว คือเข้าใจใช่ไหมหยิบวอคาดมาเพื่อทำเกมเดินเกม เนี่ยคือเล่นผมเล่นวอคาดมาผมเจอแบบนี้ไป 5-6 ตาคิดดูดิ อันนี้น่าจะได้วูคองฟรีๆไปเลยครับ เพราะว่าเขาห้าวไง ห้าวมากก็ตายซะ ก็แต่เสียดายเราไม่ได้ first blood เกมนี้นะครับก็เช่นเคยครับ พยายาม เคลียร์ creep เอาเวล4แล้วก็เล่นมังกรครับ อันนี้ถ้าเอา creep กลางเราก็เกือบเวล4แล้วนะครับ ดูดิ เห็นปะช่วยป่าฟาร์มก็แทบจะใกล้เวล4ครับ เอ้า อ้าวไงเนี่ย ได้กบแรกไปตัวหนึ่งครับ แต่เราตาย แล้วก็ อุ้ย สวย เอ้ยถือว่าคุ้มนะครับเนี่ยป่าเขาตายแล้วก็ ป่าแล้วก็ตายครับ หลังจากที่เกิดใหม่นะครับก็พยายามมาโซนมังกรไว้ก่อนนะ อันนี้กบเขาห้าวมากๆเลยเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามเขาเป็นตัวต้นเกมเหมือนกันนะครับฝั่งเราตัว late 2ตัว ฝั่งเขาตัว late แค่ตัวเดียวครับ ถือว่าตัวเดียวนะให้จะเตะกลางเกม ทูเลนครับอยู่บนตอนนี้ผมพยายามโซนมังกรนะไม่ใช่เอามังกรพยายามมาเล่นกับลิกเตอร์ไปนะครับ อันนี้ลิงเขาห้าวครับก็น่าจะได้ ผมว่าไม่คุ้มครับเพราะว่าเพลงเขาได้คิว2คิวฟรีๆถ้าสมมติทีมเรามาเล่นมังกรคงน่าจะคุ้มกว่านี้ครับแต่ไม่เป็นไรครับ ยังไงทีมเราก็ตัว late 2ตัวอยู่แล้ว พอฝั่งตรงข้ามทำต้นเกมได้เวทป่าเราใหญ่เลยครับ ถ้า2โดนไปดิ อันนี้นะผมพยายามหาด้วยการกด skill 2เช็คพุ่มครับ จริงๆ skill 2เนี่ยนอกจากจะใช้ค่าแล้วยังใช้เช็คพุ่มได้นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้กันแล้ว อันนี้นะครับเขาห้าวไงเขาคิดว่าผมไม่มี ulti ครับก็กด ulti ไปเลยครับได้ kill แน่ๆตัวหนึ่ง เห็นปะ คืออีกฝั่งเขาคิดว่าเราอยู่แค่2คนแล้วแบบ คิดว่าจะฆ่าเราได้ครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมไม่มีมาไงแต่พอมีมาแบบ แข่งขันขึ้นมาเลย <laughs> ไม่ใช่คนละมาปะนะ จริงๆวอคาดสาย damage ผมชอบอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติ ทำต้นเกมได้คือมันจะ ยืดเกมได้เรื่อยๆเลยคุณเห็นผมปะ skill 2 skill 1คือแบบแทบจะหายไปเลยอะสายกึ่ง damage แถมยังลดเกราะให้เพื่อน แล้วก็ทำให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นอีกอันนี้ผมมาช่วย carry แบบช้าเกินไปหน่อยมากเลยนะเพราะว่าป้อมแตกแล้วแต่ไม่เป็นไรครับสลิมเราตายไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ ตัวเรา late ใช่คิดซะว่าตัวเรา late สลิมเกิดตอนไหนก็ ฝันร้ายของอีกฝั่งนะครับบอกเลยสลิมกับลิเลน่าเนี่ย อันนี้นะเราพยายาม คุณเห็นปะคุณเห็นคุณดูปะผมเล่นกับลิกเตอร์บ่อยมากบ่อยกว่าสลิมอีก แทบไม่ไปเดินกับสลิมเลย เพราะว่าลิกเตอร์มันมี skill stun 2 skill นะครับจริงๆผมสามารถเลือกเดินได้2คนนะครับเกมเนี้ย คือจะไปเดินกับลิกเตอร์หรือทูเลนก็ได้ ทุกๆเกมอะเราพยายามเลือก ผมว่าผมเป็นนาหลอด จริงด้วย เบิร์ดหายเลยชุดเดียว อีกอย่างหนึ่งคือถึงผมจะบอกให้ไปเดินกับคนทำเกมบ่อยๆแต่ว่าเราก็อย่าทิ้ง carry นะครับ คือถ้าคุณมอง map แล้วแบบcarry มันโดนโถม4ตัว3ตัวเงี้ยควรมาช่วยนะ ถ้า carry โดนโถม2ตัวพอปล่อยให้แบบเขา survivor ได้ อันนี้นะผมจะมาลองเล่นกับ carry ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมรอจังหวะครับถ้า2เข้าไปปุ๊บไม่โดนนิดเดียว อันนี้ผมมีม้าด้วยนะครับพร้อมเข้าไฟอะบอกเลย นี่ผมรอถ้าท่า2โดนคือผมเข้าแน่นอนครับ 100% ปุ๊บติเข้าครับยังไงก็ตายครับบอกเลย อันนี้ผมโซนหน้านะครับกันไม่ให้ อีกฝั่งเข้ามาได้ แล้วก็ไม่น่ารอดนะครับ แต่ว่าถือว่าคุ้มค่านะครับ อีกฝั่งตาย2ตัว น่าจะมีเพนไปด้วยตัวหนึ่ง ก็ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่เลนกลางแล้วครับอุ้ยเปิดสวยมากเลยลิกเตอร์ น่าจะ solo queue ได้ครับสวยจริงด้วย อันนี้นะครับผมพยายามไปเล่นเลน carry บ่อยๆแล้วเพราะว่า ลิกเตอร์เขาแบบเขารวยละ ลิกเตอร์เขารวยละคุณเห็นปะเขา solo queue วูคองได้คือเขาชนะเลนมากเลย ถึงจะเสียป้อมไปก็เถอะ อันนี้นะครับผมพยายามเดินกับ carry เพราะว่า carry เขาต้องการผมนะ จังหวะนี้คือเขาโดนเพนล้วงก็ตายโดนแลนล้วงก็ตายครับ อ้าวห้าวเหรอ ตอนนี้นะครับเรามีม้าเราก็พร้อมไฟนะครับ ม้าเนี่ยถ้าได้คิวตัว2ตัวก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับอย่างเนี้ยอุ้ยได้เพนแน่นอน 100% ครับ แต่ถ้า2ไม่โดน ดีครับได้เพนไหม แลกตัวหนึ่งมันน่ะ น่าจะแลกอีกตัวหนึ่งครับได้2ตัว2แลก1คุ้มครับคุ้ม ก็นั่นแหละครับ คือเราพอเล่นสายกึ่ง damage เราจะมี damage มากนะครับแต่แลกกับการที่บางพอสมควร อย่างเมื่อกี้นะครับคุณเห็นปะ ฟาดไป โดน skill ตัวเพนโดน skill ตัวผมไปเลือดแบบแทบหมดหลอดเลย เกมนี้จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่เราต้องยื้อเกมไปให้ถึง late ก็พอว่าตัวเราเป็น2ตัว ไม่สินอกจากยื้อเกมเราต้องช่วย carry กับช่วย mage ด้วย ซึ่ง ง่ายๆครับโคตรง่ายเลยเล่น Volkath นะครับไม่ว่าจะเล่น damage หรือเล่น สายกึ่งแทงนะครับเนี่ยคุณดูดิอุ้ยหาดูเลือดดิ ไม่ว่าจะเล่นสายกึ่งแทงหรือ แทงอะ เราโซนแผงหลังอยู่แล้วใช่ปะ มันจะทำให้อีกฝั่งอะเข้าถึงตัว mage กับ carry เรายาก แล้วนี่ดูดิเกมมันแบบนำมากเลย ทั้งที่ตัวเรา late 2ตัวนะครับเพราะว่าทีมเราทำต้นเกมได้ครับจากการเดินเกมของเราอะ ที่ผมเลือกไปทำเลน เลลิกเตอร์อะอันนี้คือโซนหน้าไปเลยครับโซนหน้าไปเลย พยายามกันไว้ไม่ให้เขาเข้ามาหาทีมเราได้ครับนี่ฮะตวัดตาย โดน ตายตัวหนึ่ง สำหรับวอลคาดนะครับถ้าแลก1ตัวหรือ2ตัวได้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ อันนี้คือคุ้มแล้วนะทำให้ทีมเราเล่นได้ดูดิตัวสำคัญเขาตายไปเยอะเลย ต่อไปนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือการเอาของนะแต่ว่าผมจะมาโซนบับบูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติได้คิวสักอีกตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มนะครับเพื่อนก็จะได้คองฟรีด้วย อันนี้เขานะครับเขาเล็งเรานะเพราะเขาเห็นเราอยู่ตัวเดียวครับแต่ไม่เป็นไรครับเราห้าวได้เพราะเราเป็นวอลคาดสาย damage ครับคุณดูดิ เนี่ยคือเพย์มันทำอะไรเราไม่ได้เลย ปึ๊บฟันหายครับบอกเลย แล้วดูทีมเราไปเก็บลานข้างหลัง เกมนี้น่าจะ จบแล้วมั้งครับ อุ้ยได้วูของด้วยนะ ก็ 4v2 นะ ขึ้นป้อมน่าจะได้อยู่มั้ง เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้นะไม่มี wave creep สัก wave เลย เพราะงั้นผมก็เลย call เพื่อนนะให้มาเอาของ คือถ้าได้ของอ่ะ ยังไงก็ขึ้นป้อมได้แน่นอนครับ เอาของไปแทงป้อม เอากบมาดู 2-1 ต่อไปครับ โซนให้เพื่อนพอ แล้วคุณดูโล่ที่มันเด้งขึ้นมาดิ เยอะปะ เล่นสายกึ่ง damage โล่จะเยอะมากนะครับ อันเนี้ยเห็นกบ 2-1 ดูดิครึ่งหลอดแล้วเนี่ย แล้วมีสลิมตีอีก อันนี้นะครับ รอขึ้นบ้านอย่างเดียวเลย ว่าแต่เขาบวกเลนกลางกัน แต่เราได้บนไปละ จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ เราใช้ม้าโซนให้สลิมนะครับ ตีบ้านให้ได้ครับ อันนี้นะครับมี creep จากเลนบน creep เดียวครับ พยายาม 2-1 ใส่กบใส่อะไรก็ได้ครับ แล้วก็ขี่ม้าไล่ นี่เนี่ย เดี๋ยวผมจะขี่ม้าไล่จังหวะนี้นะครับ 2-1 ปุ๊บขี่ม้า แล้วก็โซนแผงหลังนะครับ ไม่ให้เขากล้าเข้านะครับ โซนเนี่ยผมโซนไฮยาเตะไม่ให้เขาเข้าไปยิง โซนแรดด้วย ได้คิวแล้วก็หนีได้ครับ หนีได้ปะวะ <laughs> ไม่น่ารอด แต่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ แลกกับไอเนี่ยแลกแรดแลกกบมาได้ให้เพื่อน ต่อจากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วครับ เราแค่ พยายามอย่าโยนก็พอ คือคุณเข้าใจคำว่าพยายามอย่าโยนไหม เนี่ยแหละคือโซนให้เพื่อนทำอะไรก็ได้ แค่ทีมเราจะตายเยอะครับ อันนี้ครับ แต่ว่า ก็น่าจะตายแล้วครับ ตายเยอะด้วย เหลือแค่2คน ถ้าผมตายตัวหนึ่งก็คือยากแล้วครับ ชิบหายของแท้ละ อันนี้ผมพยายามแลกให้ได้นะครับ แลกกบพยายามแลกกบไม่ได้ แลกไม่ได้ก็ผมก็จะหนีนะครับ ผมว่ายังไงก็ตายครับไฮยาเตะมัน ถ้าเราไม่มี skill อะไรไฮยาเตะมันชนะทางเรา 100% แล้ว ยังดีนะครับที่แบบเรามีป้อมเยอะอยู่แล้ว creep มันดันสูงด้วย มีแค่ creep ล่างหวังพึ่งลิเลน่าได้อยู่ ต่อจากนี้นะครับ ถ้าเกิดตายแบบนี้ก็คือจบเกมนะครับ อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วครับ เมื่อกี้อ่ะมันอาจจะเกิดไฟพลาดเพราะเขาเปิดเราก่อนครับ เราเลยแพ้ไฟแล้วแบบตัวสำคัญเราตายแบบเนี้ย เห็นไหมแลนไปล้วงสลิมได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะมีความหวังอีกหลายตัว ให้ลิเลน่าครับเปิด damage ไปเรื่อยๆ อันนี้ผมพยายามมาเปิดแบบให้เพื่อนนะว่าข้างบนมีใครไหมเพื่อจะเอาของครับ แต่ว่าเพื่อนเขาบวกโดยไม่รอผมเลย แต่ยังดีนะครับที่แบบ ผมมาทันจังหวะเนี้ย แล้วแบบยังมีทูเรนอยู่อะ ก็คือเรา ไล่ฆ่าได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวอะไรครับ เนี่ยถ้าเรามีม้านะครับ ไอ้ไฮยาเตะก็ไม่ต้องกลัวครับ แต่ว่าหลังจากลงมาก็คนละเรื่องครับ ตัวใครตัวมัน ถ้าฮายาเตะเขา ใจเย็นกว่านี้นิดนึงนะครับเขาอาจจะได้คิวผมนะคุณดูดิเห็นไหมเขากล้าเข้ามาอย่างเงี้ย สองฆ่าไปดิ เอ้าทุเรนตายนะ ชิบหายละ ทำไมอยู่ดีๆเกมมันตึงขึ้นมาเฉยเลย คือ อันที่จริงแล้ว พอถึงสกิลเนี่ยตัวทีมเราต้องชนะนะครับแต่ว่า อาจเพราะว่าเราเข้าไม่เคยพร้อมกันเท่าไหร่ช่วงหลังๆมันเลย ทำให้เกมเริ่มพลิกไปฝั่งนั้นแหละแต่ไม่เป็นไรครับ ขอแค่ช็อตเดียวก็ เนี่ยพอเป็นช่วง late game นะครับไม่ว่าฝั่งไหนอะ ขอแค่ช็อตเดียวคือชนะได้เลยเอาละแล้วจะมีของเกิดด้วยอันนี้ผมพยายามโซนนะครับ เปิด minimap เปิดอะไรให้เพื่อนนะครับต้องเช็คทุกพุ่มนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีลิงเข้ามา ล้วงไม่ก็แรดอะมาล้วงสลิมเราอีก สลิมเราต้องยืนให้ได้ครับ นี่นะครับผมพยายามเดินไปรอบๆครับทำเหมือนเอาของ พอทำเหมือนเอาของเนี่ยแล้วเดี๋ยวกบเขาก็มาครับรออีกแป๊บนึง อันนี้นะครับถ้าอีกฝั่งเข้ามานะครับเราจะเล็งคนก่อนเอาของนะ ถ้าขี่ม้านะครับเราต้องโซนคนนะครับไม่ใช่โซนของเข้าใจปะ แต่อีกฝั่งนะครับเขาไม่กล้าเข้ามาเทกับเรานะครับ ก็ถือว่า อาจจะชนะเลยก็ได้ครับของตัวนี้เพราะมันได้ทั้ง buff ได้ทั้งของใหญ่อีกฝั่งไม่น่าสู้อะไรเราได้แล้วครับขอแค่เราปกป้องสลิมดีๆก็พอละ อันนี้ผมพยายามใช้2เพื่อเช็ค map นะครับแต่ว่า อันนี้ถ้ามองใน minimap นะครับเพื่อนๆครับเขาจะวิ่งไปไล่ลิงกันใช่ไหมครับแต่ว่า เราต้องมาโซนคลองนะครับ อย่าให้ฝั่งตรงข้ามเคลียร์คลองเราได้ครับเพราะว่าคลองโคตรสำคัญเลยครับ ถ้ายังมีคลองคือเราจบเกมได้ครับเนี่ยเห็นปะ ถ้าเมื่อกี้ผมไปไล่ลิงกับเพื่อนใช่ปะพวกเนี้ยมันจะมาเคลียร์ของฟรีเว้ย ซึ่ง เนี่ยถ้าคุณเล่นรวมคุณต้องดู minimap ดูอะไรดีวิเคราะห์ดีๆครับ อันนี้เราพยายามใช้2-1ต่อไปเรื่อยครับถ้ามัน มีจังหวะให้กดค่อยกด ulti เนี่ยผมรอเข้าไปถึงในบ้านอะค่อยกด ulti เนี่ยจังหวะเนี้ยปึ๊บไล่ได้เลยครับไล่ได้เลย อีกฝั่งเขาก็จะไม่กล้าเข้าขี่ครับ นั่นมันเป็นคลองใหญ่ด้วยจบเกมสบายๆเลย ก็ในแง่เรื่องสายกึ่ง damage กับสายแทงนะครับ เหมือนที่ผมบอกต้นคลิปอะ สายกึ่ง damage มันเล่นง่ายแล้วก็แบกได้ดีกว่าด้วยครับ คุณดูดิ แค่เวลาเข้าบางจังหวะมันต้องดูช็อตดีๆไม่งั้นมันจะเป็นแบบช็อตโยนแบบ ขี่ม้าไปตายอะไรเงี้ย ก็จบคลิปแค่นี้นะครับถ้าอยากให้เล่นตัวอะไรอีกก็ คอมเมนต์ด้านล่างครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามด้วยบ๊ายบายไปแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ